สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีทำน้ำใบเตย ไว้ใช้เองง่ายๆทำไม่ยาก และยังสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปี โดยที่สีไม่เปลี่ยน วิธีทำเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เรานำใบเตยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นใบเตยที่ตัดมาใหม่ๆสดๆนะคะ ก็ให้เรานำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาหั่นค่ะ ในขั้นตอนการเลือกสีนะคะ ควรที่จะเลือกเป็นสีที่เขียวเข้ม และสีเขียวอ่อนผสมกันแบบนี้นะคะ เวลาทำออกมา สีใบเตยของเราจะได้สวยงามค่ะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตยที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปปั่นค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมปั่นกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใบเตยที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตยมาใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ลงไปเยอะหน่อยเพราะว่าเราใช้เป็นเครื่องปั่นขนาดใหญ่ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้ก็สามารถนำใบเตยไปโขกหรือไปตำเอาก็ได้นะ จากนั้นก็ให้เราใส่น้ำลงไปประมาณ 100 ml ก่อนค่ะ ส่วนในขั้นตอนการใส่น้ำนะคะ ให้เราทยอยแบ่งใส่ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะค่ะ เอาแค่ให้พอปั่นได้ก็พอนะคะ พอปั่นใบเตยละเอียดดีแล้วเราก็จะนำใบเตยลงไปเทพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะนำใบเตยรอบใหม่ลงไปปั่นอีกครั้งค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าใบเตยของเราจะหมดค่ะ พอใส่ใบเตยลงไปเต็มที่แล้ว จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแบบนี้ค่ะ ให้ใส่พอปั่นได้นะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะ ต่อไปก็ให้กดปั่นได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเราปั่นใบเตยละเอียดดี น้ำใบเตยยิ่งออกมาเยอะนะคะ ปั่นใบเตยละเอียดดีแล้ว จากนั้นก็ให้เรานำลงไปเทพักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าใบเตยของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นจนใบเตยหมดแล้วนะคะ ส่วนน้ำก็เหลือจากการปั่นใบเตยค่ะ แต่เราก็จะนำมาคั้นเอาน้ำใบเตยเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มคั้นน้ำใบเตยกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเตรียมกระชอนตาถี่นะคะ แล้วก็เป็นกระมังสำหรับรองน้ำใบเตยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำผ้าขาวบางนะคะ มารองไว้แบบนี้ เราจะพับอยู่ที่2ชั้นค่ะ แล้วก็เทน้ำใบเตยที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ให้รวบผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็บีบเอาเฉพาะน้ำใบเตย ตอนนี้เราก็ได้บีบน้ำใบเตยรอบแรกออกไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำเปล่าส่วนที่เหลือจากการปั่นใบเตย มาเทผสมกับใบเตยแบบนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคั้นเอาน้ำใบเตยรอบที่2นะคะ ก่อนที่จะบีบเอาน้ำใบเตยรอบที่2ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคั้นใบเตย เพื่อให้น้ำใบเตยออกมาด้วยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำใบเตยที่เราคั้นรอบแรกเทพักใส่เหยือกไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำใบเตยรอบที่2มาคั้นแยกเอาน้ำเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คั้นเอาน้ำใบเตยรอบที่2เสร็จแล้ว ต่อไปก็ให้เรานำน้ำใบเตยรอบที่2มาเทผสมกับรอบแรกได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีคั้นน้ำใบเตยใช้เองง่าย ๆนะคะ จากน้ำ 1,600 ml เหลืออยู่ที่ 1,500 ml ค่ะ สงสัยน้ำจะติดไปกับใบเตยด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำใบเตย เทบรรจุใส่ถุง แล้วรัดหนังยางให้แน่น เพื่อนำไปแช่ไว้ในช่องฟิต แค่ทำแบบนี้ เราก็จะสามารถเก็บน้ำใบเตยได้นานเป็นปีเลยนะคะ และที่สำคัญเราก็จะได้น้ำใบเตยที่สดสะอาดไว้ใช้เองง่าย ๆค่ะ ส่วนปริมาณน้ำใบเตยที่เราใส่ลงไปในถุงก็ให้เราใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยค่ะ ส่วนถุงเราใช้เป็นถุงร้อนขนาด6 คูณ 11 นิ้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีคั้นน้ำใบเตย ไว้ใช้เองง่าย ๆ ได้นานเป็นปีเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ